เฮ้ยเธอ มีร้าน Robux ดีๆ แนะนำบ้างไหมอะ
นี่เลยร้าน Crystal Shop ร้านบริการขาย Robux rate สุดคุ้มไม่ว่าจะเป็นระบบกลุ่ม ID Pass และ VP Server ก็มีหมดเลยนะ และยังมีบริการกด game pass กับเพจ All Star และยังมีบริการรับฟาร์มอีกมากมาย สามารถใช้บริการได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะครับผม
หูยโคตรคุ้ม อย่าลืมมาเติมกันด้วยนะเด็กๆ
อ่ะก็สวัสดีนะครับผมอยู่กับผม Diw tv นะครับผมเล่นเกม Roblox กันอีกแล้วนะครับผมอยู่ใน map Last Piece นะครับผมทุกคนหรือว่า Last Pirate นั่นเองนะครับผมทุกคนก็สวัสดีชาวเทคนิคไมโลเทคโนโอวันตินทุกคนด้วยนะฮะโอเคก็วันนี้นะครับผมก็จะมาสอนหานะครับผมดาบบิ๊กมัมนะครับผมทุกคนก็ดาบนี้นะครับเพิ่งได้เข้ามาวันนี้เองทุกคนก็วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีนะครับทุกคนนะเขาเห็นแอดมินนะครับบอกว่าดาบเนี่ยเข้ามาตอนเช้าๆเลยนะครับทุกคนก็วิธีหาดาบนี้นะครับผมก็จะมาบอกนั่นเองแล้วก็จะมารีวิวด้วยนั่นเองนะครับทุกคนโอเคก่อนที่ทุกคนจะไปรับชมคลิปนี้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับทุกคนขอคนละ1ไลค์นะทุกคนคลิปนี้ผมขอ500ไลค์ทุกคนช่วยกดไลค์ถึง500ด้วยนะครับโอเคใครที่กดแล้วเราไปรับชมกันเลยนะครับทุกคนโอเคครับไปกันเลย วิธีได้รับดาบบิ๊กมัมอันนี้นะครับทุกคนก็คือว่านะครับผมดาบเนี่ยทุกคนครับต้องตีจากบอสบิ๊กมัมนะถึงจะได้นะครับทุกคนก็คือว่าเจ้าบอสบิ๊กมัมเนี่ยจะเกิดอยู่ที่เกาะนี้นะทุกคนทุกๆ1ชั่วโมง30นาทีนะครับหรือชั่วโมงครึ่งนะครับทุกคนบิ๊กมัมก็จะเกิดนะฮะแล้วก็จะหายภายใน15นาทีทุกคนต้องตีภายใน15นาทีด้วยนะครับผมแล้วโอกาสออกดาบอันนี้นะทุกคน 5% นะครับโอ้โหคือโคตรน้อยทุกคนครับคือบอสเกิดนานแล้วนะครับแล้วแม่งยังจะแบบได้น้อยอีกนะครับผมก็คือว่าบอสเกิด1ชั่วโมงครึ่งทุกคนคิดภาพนะบอสเกิด1ชั่วโมงครึ่งและตีบอสโอกาส เฮ้ยทุกคนครับก็คือแบบดีมี่โทรมาครับเมื่อกี้ก็แบบดีมี่โทรมาหาไงโอเคทุกคนเรามาต่อแล้วเมื่อกี้พูดถึงไหนแล้วก็คือว่าโอกาสนะครับเมื่อกี้ คือบอสเกิดคือชั่วโมงครึ่งใช่ไหมทุกคนปุ๊บแล้วทุกคนคิดสภาพแม่งหายภายใน15นาทีทุกคนแล้วแบบว่าโอกาสเกิดอีก 5% โอ้ยตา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 ยนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวผมก็จะมาบอกนะครับว่ามันเกิดตรงไหนเนาะนี่ครับคือบอสบิ๊กมัมเนี่ยทุกคนครับก็จะเกิดอยู่ตรงนี้นะเป็นเกาะเค้กตรงนี้นะครับผมทุกคนเป็นเกาะใหม่เนาะจะเกิดอยู่ตรงนี้นะครับผมผมได้ทำการถามแอดมินมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ตีไปนะทุกคนโอกาสได้นะ5%นะครับพอทุกคนได้มานี่ดาบหน้าตาจะประมาณนี้เลยทุกคนโคตรเหล่ท่อครับทุกคนดูดินะฮะโอเคเดี๋ยวเราก็จะมารีวิวดาบกันเลยทุกคนก็คือแบบผมเชื่อแบบใครหลายๆคนอยากจะเห็นแบบว่าดาบมันโหดแค่ไหนแล้วนะครับแน่นอนโอเคมาทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะฮะลักษณะก็เท่นะโอเคเรามาดูการตีธรรมดาก่อนนะครับผมตีธรรมดาครับ1 2 3หัว3ทีนะครับหัว3ทีปึ๊บปึ๊บอย่างนี้นะครับโอเคเท่มากปึ๊บปึ๊บโอ้ยเกือบตายเกือบตายถอยก่อนทุกคนเฮ้ยมันตีโคตรแรง1 2 3นี่ทุกคนคือระยะเนี่ยค่อนข้างที่จะไกลนะครับดาบเนี่ยกว้างมากๆเลยนะฮะกว้างมากๆนะครับผมโอเคนี่คือการตีธรรมดานะฮะเดี๋ยวเรานะครับผมมาดูแบบ skill กันนะทุกคนโอเคตัว E ครับปึ๊บ ปึ๊บโอ้โห หัวไปไกลมากทุกคนดูดิโอ้ยดาบไกลมากนะครับทุกคนดูดิ skill ไกลนะค่อนข้างไกลนะครับไกลไกลไกลจัดเลยไกลจัดเลยนะครับผมนี่คือ skill ตัว E นะต่อไปตัว R ตัว R ปุ๊บโอ้โห oh my god วงกว้างด้วยนะครับผมวงกว้างด้วยปึ๊บดูดิทุกคนครับ วงกว้างว่ะกว้างอยู่นะเดี๋ยวผมลองลากมอนตัวนี้มานะฮะตีมานะครับโอเคอ้าวไม่มาเว้ย <laughs> มอนมันไม่มาทุกคนมอนมันดื้อมอนมันดื้อนะครับเดี๋ยวลองมาฝั่งนี้ดูนะ มอนมันดื้ออะทุกคนเปิบ เปิบ เอ้าเปิบมอนวิ่งมาโอเคเอ้ยวิ่งไวเกิน skill เอ้ยทุกคนมันวิ่งไวเกินอ๋อบินหนีบินหนีอ๋อเฮ้ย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 มันวิ่งไวเกินไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยไวเกินนะอันนี้คือตัว E นะครับทุกคนนี่ครับแล้วก็ตัว R นะครับผมประมาณนี้นะตัว F มีไหมไม่มี Z X C V ไม่มีนะทุกคนก็มีอยู่ประมาณ2 skill นะครับผม หมดแล้วนะครับสำหรับ skill นี้หมดเกลี้ยงเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ถามว่าดาบนี้ดีไหมสำหรับผมคิดว่าค่อนข้างที่จะดีมากๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันไกลนะทุกคนแล้วก็เป็นดาบใหม่ด้วยเวลาเองไปแบบเซิร์ฟไหนอะไรเงี้ยแล้วอวดเอ้ยดาบใหม่อะไรเงี้ยทุกคนโคตรเหล่ท่อบอกเลยโอเคครับทุกคนคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะทุกคนมาสอนหาดาบใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับทุกคนโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้นะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากเลยทุกคนเดี๋ยวเราก็มาเจอคลิปหน้านะครับผมสำหรับขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายทุกคนกดไลค์ด้วย